โอ้ย
สวัสดีนะทุกคน ไม่ก็เกมนี้ชื่อ Werewolf Hunt ใช่ไหม
ฉันไม่เห็นมันเขียนว่า werewolf อะ
Bro เธอบอกว่า เธอบอกว่าเธอจะเล่น
แต่ว่า
เธอบอกแล้วว่าเธอจะเล่น
เธอโกหก
Bro เราบอกแล้ว เออว่าเล่นไหม
เดี๋ยวนะ
เธอบอกว่าเล่น
โอ้ ยน้องคุณโกหกอ่ะ
Bro ยังไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ลอง อาร์ พี จี นี้เลย เรารู้ว่าเธอไม่ชอบ อาร์ พี จี แต่ว่าเรายังไม่ได้ลองเกมนี้เลย อย่าเพิ่ง
เธอ น่าจะพูดความจริงอ่ะ
ก็เราบอกว่า
ขี้โกหก
ก็เราเออตอนแรกเราตาฝาดเห็นว่ามันเขียนว่า Werewolf Hunt เรานึก
โกหกแล้วทำไมเธอยิ้มอ่ะ
เรานึกว่าเป็นเกมผีจริงๆวินดี้เราไม่รู้ว่ามันเป็น อาร์ พี จี เรานึกว่ามันเป็นเกมผี
ยังไม่ยังไม่นึก
โอเค สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Rune Slayer
น่าเกลียด
อะไร
มูเซโร่อะไรวะ
พูดถึงเธออมแอปเปิลอยู่
มันไม่จะทำไม
มันเธอยังไม่ได้ลองเล่น อาร์ พี จี เลย
อืมอ่ะ
สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า
จะชอบเหรอ
Rune Slayer ซึ่งเราจะมาลองเล่นกัน เราไม่ได้ตั้งชื่อตัว <laughs> เฮ้ยเราได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอ๊ะอิว
เอ่อตั้งชื่อว่าตัวอะไร
ตัวอะไรวะ
ตั้งชื่อว่าอะไรเราเป็นมนุษย์ เออ อาลีบาบา
ไหน
จะตั้งชื่อเสร็จยัง A E I A E I คือใครเนี่ย
กินเหมือนมาม่า
ไม่มันคือพีคมันคือพีค
ทำไมมันเหมือนมาม่า
E I A E I และ อ่ะกด finish เลยข้างล่าง เอลีเอ่อ A E L เกม เอาเนาะ
ไม่ เอา
อะไร Ugly Game โอเค Ugly Game มาเริ่มกัน กด confirm finish คุณ confirm ไหม มาอย่าเพิ่งนะมิดี้ต้องเลือก class ก่อน
อืม
อ่ะเอาละ เพื่อนบัสตาร์
เอาละ เอาลิงธนูเพราะว่าอยากอยู่ไกล
เธออยากเป็นท่าน
อยากอยู่ใกล้อ่าสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียด
โอเคแล้วขอดูของเรากัน สำหรับเราเหรอ สามกับสองเดี๋ยวข้างนะ เดี๋ยวนะเราขอดูก่อนมันดี สาม agility งั้นเราเอา เราเอา thief ก็แล้วกัน
ฉันไปตั้งนานแล้ว
รอเราด้วย
ลากเข้าไป
Piercing strike โอเค โอเค นี่รอเราด้วยรอเราด้วย Bro not gonna lie เธอ drip อยู่เหมือนกันเนี่ย
ไม่อิว ทำไมตาฉันมันเล็กจังเลยอ่ะนี่โรบอกหรือว่า
Bro เฮ้ยรอเรา
โลคน
<laughs> มินดี้มามินดี้อะไรข้างหลังเธอเก็บอ๋อมันคำไปต่อเลยไปต่อเลย
คำตา
อย่าเพิ่งมินดี้อ่ะกดซีวะดูอ่านก่อนอ่านก่อน อ่านก่อน กด W เพื่อวิ่ง กด W สองรอบเพื่อวิ่ง กด X เพื่อใช้อาวุธ
ดูละ
กด X มินดี้เพื่อใช้อาวุธ กด W สองรอบเพื่อวิ่งไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเอาเก็บแอปเปิลกันก่อนไหมอะดูตรงนี้ก่อน แม่อันนี้ อ่านก่อนมินดี้อ่านก่อน เอ่อถ้าที่จะ regenerate คุณต้องมีอาหาร เอาเลยเอาเลยเก็บแอปเปิลเลยไปเก็บแอปเปิลเก็บแอปเปิลกด ไม่ไม่เธอต้องกระโดดไปเก็บ เออแอปเอ่อ orc ปีนต้นไม้ <laughs> เออ
เจ๋ง
ไปต่อเลยไปต่อ เก็บเสร็จแล้วเก็บเสร็จแล้วไปมินดี้ไปแล้ว กด X เพื่อใช้อาวุธไปแล้วต้องให้มันเขียน gather apple อ่ะเออไปเถอะไปเถอะกด W สองรอบไปแล้วกด X เพื่อเอาอาวุธออกมาอ่ะอันต่อไป ที่ left mouse เพื่อที่จะโจมตีธรรมดาเอาไปเลยกด W สองรอบอาจจะ พี วี พี กันได้นะจำเกมนั้นได้ปะที่ พี วี พี กันโคตรรัวเลยอะไปต่อไปต่อเลย กด F เพื่อ parry กด F เพื่อ parry กด F ค้างๆเพื่อที่จะบล็อก
ตัวอะไรวะนั่นอ่ะ
ไม่รู้อะ
อิวดีแล้ว
น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ น่ากลัว Roblox อะนี่อย่าลืม parry กับ block นะ กด F ทีหนึ่งเพื่อ parry กด F ค้างๆเพื่อบล็อก Yes ค่ะได้แล้วเธอเฮ้ยเออคลาสเธอง่ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
มีอีกเหรอ
อืมรีบๆเข้ามา กดหนึ่งก็ได้เพื่อ power shot อ๋อ
เอาเอาเชียวไว้ละ
<laughs> ไปต่อ เร็วมีทิปอันต่อไป กด R เพื่อใช้ weapon art นั่นดิ เฮ้ยเรา parry อ่ะ นี่ก่อนมันโจมตีกด F ที่หนึ่งเพื่อ parry ดิ เอาเร็วๆ
เตะน้ำ
เย้เอาเร็วๆระวังนะจะมีเพิ่ม เอาเร็วๆง่ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วอย่าลืมนำเด้ กด F ทีหนึ่งเพื่อเพื่อ parry กด F ค้างๆเพื่อบล็อกเข้าใจ กระดูกพวกนี้มันโจมตีใช้แล้วมีเหรอ เฮ้ย กด Q เพื่อ roll อ่ะอ่ะ เรา parry อ่ะ
อืม
นี่เข้าใจเนาะกด F ที่หนึ่งเพื่อ parry กด F ค้างๆเพื่อบล็อก
ดูแล้ว เห็นไหมฉันแฟรี่หลายครั้งแล้วเนี่ย
Yes ค่าเสร็จแล้วเธอ บาร์โคนเกมนี้ชื่อ Rune Slayer นะ
ฆ่าเสร็จแล้ว
หรอ อืมอะไรอ่าน เก็บ pickaxe เออ
ภาษาอะไรอ่ะ
คุย รัวๆคุยดิ เอาเร็วเลยไม่ขวานมันเก่าที่ถูกทิ้ง เอาเลย
เอาอะไร
กดคุยดิ คุยกับขวานเก่าอ่ะ กดหนึ่งเพื่อเอา นำนี้ไปแล้วตัดต้นไม้ กด E เพื่อตัดต้นไม้ เออ คอมแบทสนุกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่หีบหรอปะ สำรวจก่อน นี่ tutorial นะทุกคน ไม่มีอะไรเลย แบบนี้ไปต่อไปต่อ นี่ไปเร็ว วันนี้ไปต่อ ไป
อะไรนะอะไร
ไปต่อ
อะไรนะ
ไปทางหลัก อันนี้ทางตันดิต้องไปทางเดิมอ่ะ เดี๋ยวทางไปทางเดิมอ่ะ เราไป มาตรงนี้ทางนี้ แล้วก็ตรงไป ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะอย่าลืมด้วยตรงไปเลย บอสใหญ่ปะ เฮ้ย บอสใหญ่ปะ อ้าโอ
เกลียด
อ้าว สวยแล้วเราไม่ได้ใช้ธนู
แล้วจบ โอ๊ย
หลบ กด Q เพื่อหลบ
เอ้ยน่ากลัว
No
ฉันกลัวแมลงอยู่แด้
bro เดี๋ยวนะพ่อคนจัดการตัวนี้จะหนักก่อนที่ค่ะ กินแอปเปิลแล้ว ไม่เราตาย
เหมือนกัน
ไม่ ทุกคนดูเหมือนว่าเราแข็งแรงยังไม่พอที่จะจัดการมังกรตัวแรกของพวกเรานะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวในคลิปนี้พวกจะแข็งแรงให้สุดเท่าที่
ถือว่าทำไม
นี่ในเออเอ้ยเรามาที่ War Shrine หรืออะไรอย่าเพิ่งไปนะนี่ในคลิปนี้พวกจะแข็งแรงเท่าที่จะทำได้เนาะใช่ปะ
อืม
มัน runes เป็น enchant หรืออะไรเนี่ยแหละทุกคนแต่ว่า ในคลิปนี้พวกจะแข็งแรงให้ได้แล้วก็อาจจะจัดการมังกรตัวแรกของพวกเรา
ทำไมมันมีกล้ามอ่ะ
โอ้ยผู้หญิงมีกล้ามก็ปกติ
โอ๊ยพ่ออ่อยอ่ะทำไมไม่มีกล้ามเหรอ
bro ก็เราไม่ใช่ orc แต่เธอมี resilient ไง มาคุยกับคนนี้กัน Hope you enjoy your stay. Bye.
เมด
น่าจะมีคนมาช่วยพวกเราดีอย่างแรก
ว่ะ
ปาร์ตี้กันก่อน
อืมขนาดเมด
ได้ปาร์ตี้กันก่อน
หน้ายังเหมือนออสเลย
ปาร์ตี้ยังไง อ๋อจะปาร์ตี้เธอนะอย่าเพิ่ง อ๋อนี่ไง ugly game <laughs> เนาะเออเสียแป้นเถอะ เธอยังไม่พร้อมที่จะจัดการมังกรตัวแรกของพวกเราอะที่นี่สวยดีเนาะมันดีดูดิ ยิมลี่ดู quest อันแรกของเราก่อน กดไปที่หนังสือ กดไปที่หนังสือนี่ คนนั้นตื่นขึ้นมา แล้วมันมีกระดาษอยู่ข้างหน้าคุณที่อยู่ตรงเตียง Meet me ที่ Adventure Guide หรือ Guild มาหาเราที่ Adventurer Guild แล้วเธอจะ เอ่อเจอข้างๆ inn เมื่อเข้าไปข้างในไปที่ห้อง เราจะอยู่ข้างหลัง Operation Desk <coughs> Desk Desk เอ่อโต๊ะอะทุกคน ดำดิมดิ เออ ตอนนี้แม่คุยกับคนนี้กันก่อนไหมอะเก็บแอปเปิลก่อนไหมดิ
อืม
เรากินแอปเปิลไปอันหนึ่งอะ ยิมดิมาเร็ว มาเก็บแอปเปิลกัน แล้วพอตัดต้นไม้แอปเปิลหายอะ
โอ้ย นั่นแหละแอปเปิ้ล
นี่
แล้วจมน้ำ
ขึ้นมาเร็ว
ทำมืดจังตอนนี้
เราพอตัดต้นไม้แอปเปิลหล่นไปเลยอะเราจะเก็บแอปเปิลนะเราค่อยตัดเมียงเร็วดิมาดิ
ไปเก็บอันนี้ได้ด้วย
นี่มาเร็วมาหาเรา
เก็บกบ
นี่เอ้ยลิ้นกบมาหาเราเร็วอี
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะหรือว่ามีจระเข้ยักษ์อยู่ในน้ำนะนะแต่น้ำตื้นนะมาคุยกับคนนี้กันนี่นี่ มาเร็วมาคุยกับเออ ไอคนตรงเนี้ย จะได้เริ่มการเดินทางพวกเรา
น่ากลัว
ดิวิ่งมาเร็ว ลิ้นกบไม่ลิ้นลิ้นดินดี้ ไปเร็ว
มันมีดิดดี้ดิดดี้อ่ะ
ไปเร็วไปเร็วมาคุยกับคนนี้แอปเปิลแลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคุณคุณเห็นปลาตัวยักษ์ตรงนั้นไหมมันกินปลาทั้งหมดของพวกเราคุณช่วยจัดการพวกมันได้ไหมเดี๋ยวฉันจะให้รางวัลเออเอาเริ่มเดียวเลย ปลาตัวยักษ์อยู่ไหนอะ เริ่มดีกดรับเลย อันนี้ไงมดีลงไปในน้ำเลย ดีลงไปในน้ำเลย ไหนอะ ไม่เห็นเจออะไรเลยเนาะ
นั่นไง
ปลายักษ์นะ
อ๋อ
ไม่มีปลายักษ์อะ เฮ้ย
ว้าว
ช่วย ช่วยจัดการมัน ช่วยจัดการมันปลาน่ากลัว
เกลียด
ฆ่ามัน ฆ่ามันให้หมด yes ฆ่าเสร็จแล้วไปไปหาเขา เมื่อกี้สัตว์ประหลาดโคตรน่ากลัวเลยน้องชามดี
เดออันนี้คืออะไรไม่รู้ว่า
เออเป็นหนังมันสัตว์ประหลาดเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยเนาะ
ได้หนังแค่นี้เองเหรอ
แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่มังกรอ่ะก็เออสะดุ้งตกใจเลยเมื่อมังกรมาครั้งแรกอะกดบายเลย yes วันนี้ level up แล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้ว
ฉันใส่
แหวนมั้ง ไม่รู้เอ้ยมีแหวนอะเพิ่ม stamina ใส่ดิ
ฉันใส่ ใส่แล้วก็นี่แหละ
yes แบนเดอร์แบนเถอะ
ขอดูที่นิ้วเธอหน่อย เพราะเราไม่มีเพราะเราไม่มีนิ้วเราก็เลยต้องเจาะหนัง
นิ้วเรามันเป็น ดูนะ <laughs> ดิมดิมดิ แบนต่อ เออคนต่อไปที่จะหามาหาคนอ่อมคนนี้ดีปะ คนนี้ดีปะเดี๋ยวหลังจากทำ quest นี้เสร็จเดี๋ยวให้เธอเลือก quest อันต่อไปนั้นดิ
ป้าเหรอ ไม่อะป้า
สวัสดีคุณต้องการความช่วยเหลือไหมเราต้องการทำแอปเปิลแอปเปิลพายช่วยเราหน่อยโอเคก็ช่วยไป เออต้องการลิ้นกบสองอันกับแอปเปิลเอาเอาไข่ไข่ไข่เอาไข่มาจากไหนเอาไข่มาจากไหนอะ หาไข่มาจากไหนอ๋อต้องฟาร์มเปล่า
ไก่ไง
ต้องฟาร์มเปล่ามินดี้
นี่ไง
เฮ้ยมินดี้รอเราด้วยเฮ้ยสนุกดีวะเกมนะ
No
ผจญภัยดีอะ
เรเรน
สไลด์ได้ด้วย
ไหนอะเก็บตรงไหนอะอีไก่
นี่ไงไก่ฆ่าไก่มั้งเขาต้องฆ่าอ๋อกด E กด E ฟันแล้วกด E มั้ง ต้องฟันไก่เพื่อให้มัน drop ไข่ออกมา <laughs> แบบแบบ
แล้วหวานไก่น้อย
แบบ สไลด์มันดีไปแล้ว
อุ้ยแต่มันอาจจะมีเออน้องเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่ในนั้นก็ได้
นี่มาแล้วดูเราสไลด์นะดูเรานำดิมาเร็วเธอทำ quest สไลด์ดูนี่นะ เก็บไข่ไปทำไข่เจียวไหม
ลิ้นกบโหทำไมต้องใช้ลิ้นกบอ่ะ
เราเล่นเราเล่น ไม่ไม่ไม่ต้องใช้เราพูดผิด เฮ้ย baby frog ดีดูเรานะ
ฉันฆ่าเบบี้ท
ดูดูเรานะสามสองหนึ่ง
ฟอกอะ สองอันเองเหรอเขาบอกว่าสามอันอะ
เอ้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะดีดูนี่นะ เอออย่าเพิ่งนะ ไปเถอะ
เฮ้ยนะ
คุยกับเขาเลยทำเสร็จแล้วเฮ้ย level up เลยอะ yes มินดี้ทำ quest อะไรต่อไปอะเธอช่วยหาหน่อย
นี่มาตามมา
เฮ้ยมินดี้มินดี้มาหาเราก่อนนะจากนี้ไปที่ Adventurers Guild ไหมตอนนี้ยังไม่ต้องไปตอนนี้ยังไม่ไป
อ่ะ
หา quest อันต่อไปก่อนหา quest ง่ายๆก่อนมินดี้ไป เพราะว่าเออราชาอาจจะให้ quest ยากมินดี้ไม่ต้องไปเป็น
แล้วเข้ามา
เราแล้วด้วย แต่ช่วงเน็ตมีเกมนี้ เน็ต the frog เราออกไปสำรวจไหม
ต่อไปเราต้องออกไปจากเมือง
มีอิงอยู่ข้างนอก
เธอไปไหนอ่ะ
อ๋อไม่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 
เธอยังออกไปไม่ได
ไปผิดทาง้ ยากเอ๊ะหมายถึงน่ากลัว เฮ้ยไปตรงหมู่บ้านตรงนั้นไหมอะ
ได้เอาไป
เดี๋ยว quest เสร็จหมดแล้วอะที่เนี่ย เฮ้ยดูดิมีอะไรไม่รู้อะ
ครับ
มีค้อนอะเออ craft ได้ด้วยดูดิ นี่ไง เฮ้ยมินดี้สามารถ craft
ฉันยังไม่มีอันเนี้ย
craft หน้ากากได้อะมินดี้ craft ชุดเกราะได้อะไอ้ craft หน้ากากได้อะเนี่ย
อีกหนึ่งนาทีเหรอยี่สิบสาม
แต่ว่าพร้อมไข่ปลาตัวนั้นอีกอะ นี่มาเร็ว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยนั่นไงปลา
นั่นไง
มาเร็วมินดี้ลงมาในน้ำก่อนลงมาในน้ำฆ่าตัวนี้ก่อน มันมีให้หนังอะมันให้หนัง เอาเลย
ปลายักษ์มันยังไม่ตายอีกเหรอ
มันมีปลายักษ์เยอะในลำคลองนี้ ลำคลองแสนแสบมั้ง ปลาตัวนี้ทำ damage อยู่เหมือนกันนะเนี่ย รวมกันรวมกัน เออไม่ช่วยเราหน่อย yes เฮ้ยคือเลือดเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ย
แม่กินเราไม่ได้ parry ไงเรามัวแต่โจมตี tenacity กัน
เนี่ยของ quest ตรงนี้
นี่ออกคำหน้ากากกันก่อนไหมอะ มาคาบมาแล้ว เรามันดี ไปไป มาเร็วมาคาบตรงนี้ มาคาบเลยคาบเลย ถ้าเกิดไอ้ blacksmith ให้ quest ดูดิดูดิดูดูเรานะไม่ดิ
แล้วคนฉันได้แอปเปิลพาย
ดูเรานะอืมโอเคยังไม่ต้องกินหรอกมันดิ <laughs> ยังไม่ต้องกินเก็บก่อน
ไอ้พวกพาของปลานี่
อ่ะใส่หน้ากากเลยใส่หน้ากากกดหก
เดี๋ยว
โรเธออยากใช้เหรอเธอปลดล็อก recipe ใหม่แต่เราหมายถึงอันเนี้ย เออเอาเลยเลย ไม่ได้เสียอะไรหรอกเย้ไปไปไป แบบนี้มันดิ
แล้วคงไปทำ quest ของคนนั้น
เธออยากทำ quest อันนี้เนาะใช่ป่ะ เดี๋ยวเออเราเลือก quest กันนะที่นี่สวยดีเนาะใช่ไหมมันดีมาพักตรงนี้กันไหม
อันนี้คือบ้านเราอันนี้คือบ้านอุ้ยแต่เรามีบ้านแล้ว
ที่นี่สวยไหม
อาจจะไม่
มันดีมานั่งพักตรงนี้กัน
ยายย
มานั่งพักกัน ดูดีแอปเออมันดี apple pie ดูน่ากินดีป่ะ
อืม
งามงามงามเราเล่นเราเล่นเราไม่กินหรอกตรงนี้อะไรอ่ะ ห้องจิ๋วอยู่เหมือนกันนะน่าจะห้องเก็บของหรืออะไรนี่แหละไปถ้าอยากทำ quest คนนี้เนาะมันน่าจะให้ตกปลาหรือจับปลา
มีที่นั่งเลย ที่ตบอ่ะ
นี่เรากำลังหาปลาอยู่เอ่อ fish supply อ๋อนี่ไง อ๋อเขาเดี๋ยวนะเอาใหม่ก่อน
เวิร์ม เขาขายอ่ะ
ไอ้กดกลางบาท อ๋อเขาบอกอะไร Hey looking for some fish supplies could I have อ๋อมินดี้มินดี้เออเออนั้นแหละ ก็คือเนี่ยเราต้องการเบ็ดแต่ว่าเรานั้นสามารถให้อันนึงของเธอไอ้เราสามารถให้เบ็ดอันนึงให้เธอได้ แต่ว่าเบ็ดพวกนี้ไม่ได้โตอยู่บนต้นไม้นะ เธอจะให้อะไรเหรอ เดี๋ยวเราจะช่วยจับปลา โอเค จับปลาห้าตัวสำหรับเรา นี่มาเร็ว
นั่นไงไอปลาตัวนั้นเหรอ
James recipe เอามินดี้มินดี้ดูกัน อ๋อไป craft ที่ตกปลาไปเร็วไปเร็ว แอปเปิ้ล เก็บแย่งกันเก็บเลย เออเอาไปเลยให้หมดเลยไปไปไป แอปเปิ้ลน่ากินดีอะ crunchy เนาะใช่ไหม
อุ้ยนั่นมีแอปเปิลอีกอ่ะ
นี่มาที่ตกปลา อ๋อต้องไปหาเขาต้องมีที่ตกปลานี่ a bag of baits แล้ว นี่
เบท
นี่มา
เบอร์เบท
นี่ลองไปที่ลำคลองนั้นไหมอะมันเตี้ยดีอะอาจจะมีปลาตรงนั้นก็ได้นะไม่ใช่กบอะ
ไป
เฮ้ยแอปเปิ้ล
เฮ้ยไม่ฟาร์มเราไปที่นั่นดีกว่า
นี่มาเก็บแอปเปิ้ลเร็ว เราไปกันคนละทาง
อ๋ออันนั้นฉันเห็นแล้วเธอเก็บไปเลย
ไม่เราเปิดตัดต้นไม้ไม่อ๋ออ๋อได้แอปเปิลมาด้วยตอนตัดต้นไม้ เราเผยแย่งกันเอาไปไปมันดี้ไปที่ฟาร์มเนาะ ไอพวกกบมันมีปะนี่ไงกบน้องกบนั่นแล้ว เฮ้ย เราแค่เก็บกบขึ้นมาเราได้ลิ้นกบอะ
ใช่ไง ใช่ไงบอกแล้ว
ฆาตกรรมกบ
ฉันงงเหมือนกันฉันนึกว่าจะได้ก็
ไม่มินดี้คนเนี้ย Old Man ลักกบลู สวัสดีเราคือ farmer ของหมู่บ้านนี้
หน้าหนุ่มมีเลยอ่ะ
มันมี Mandrakes มาบุกฟาร์มเราช่วยจัดการพวกเขาได้ไหมโอเคสิบตัว
ช่วยช่วยช่วย
Mandrakes คือตัวอะไรอ่ะน่ากลัวน้องมินดี้แบบ
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย อ๋อตกใจคนคน
พลาบปลาลาบอะไรนั่นเหรอ
นี่คนนี้ตรงนี้มานี่คน
น่าจะต้องปกป้องอ่ะ
นี่คน เฮ้ยแน่ไอตัวจิ๋วอะไอพวกตัวจิ๋วหนอนตัวจิ๋วอะ เฮ้ย พวกหนอนตัวจิ๋วเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
มันคือแบบตัวจิ๋วอะเออนั่นแหละ เอ้ยเราโดนตัวอะไร What the heck มันแรงจัง ปีอ่ะนอนสบายอยู่เหมือนกันนะ
ฉันโดน เออ เต่าตุ่น เต่าตุ่น ตัวตุ่นเออตัวตุ่น
ในเกมนี้มันชื่อ Mandrake อะ
มันคือตัวตุ่น
อ่ะ
เออ ไม่ใช่ตัวตุ่นแหละ มันตัวอะไรไม่รู้
ฆ่ากัน นี่ตัวนี้ตัวนี้แล้ว เก็บ roots ได้อะเก็บเยอะๆไหมเฮ้ยมาช่วยเราหน่อยอ๋อตอนดึงตอนดึงเอ่ม
มันจะออกมา
ตอนดึงเอ่อ ให้เรียกยังไงนะตอนดึงเอ่อพืชออกมามันจะออกมามิดี้ เออมิดี้ดึงพืชอันนี้ออกมาดิ แบบมันเป็นพืชเดินได้อะ ช่วยเราหน่อยดี help me
เฮลมีก่อน
ดีนะที่มีชุดเกราะกินแอปเปิลก่อน crunchy อืม หลังจากนี้ไปพักกินแอปเปิลกันไหม น่าจัดการตอนนี้เออ จิ๋วมากเลยอะทำ quest เสร็จอย่างไปรีบๆไป
เสร็จละปะ
ดีเห็นบ้านดึงพวกนี้ออกมาแล้วมันจะมา
แล้วมันก็ก็จะเดินมา
แบบ harvest แบบเนี้ยไปแล้ว
ฉันนึกว่าอีกา
ชีชไปไปไป โอเคขอบคุณสำหรับจัดการพวกเขานี่คือ lantern เออเรานั้นจะให้เธอไปที่ Adventurer's Guide นะ
ฉันได้ lantern ฉัน
เฮ้ย ดีอะเรา equip lantern อะไปแล้วเป็นนี่ไปแล้วเฮ้ยแอปเปิล เข้าไปตัดต้นไม้แอปเปิลดิ
อย่าเพิ่ง
เราไม่อยากทำลายน้องกบอะเหมือนดึงลิ้นมันออกมาเลยอะ
เออ แบบทรมานมัน พลิก
เอาเลย
ไป
อย่าเพิ่งนะ อ๋อเก็บแอปเปิลก็เหมือนเก็บแอปเปิลก็เหมือนเออ ขุด เออนี่อย่าเพิ่งนะ เราจะให้แอปเปิลเธอ กด accept
นี่มัน
กด accept เอาไปแอปเปิล
เออ
เอาเราให้แอปเปิลเธอไม่ได้
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
อ่ะให้แอปเปิลหนึ่งอันเลย yes นี่หลังจากนี้ก็ไปที่เอออินกันไหมไปกินแอปเปิลกันไหมนี่ไปเร็ว ที่นี่มันโดนมังกรบุกเลย คึ้มอะ ฟ้าสวยแต่คึ้มเนาะมันนี่มาเร็ว
นี่มันลอยน้ำอะ
ไปกินเออ อันนี้เหมือนป้องกันจากสัตว์ประหลาดเลยเธอเห็นปะ
แอปเปิ้ล
ไอ้ตรงเนี้ย
อ่าใช่
ไม่ไม่ไม่ดีตรงเนี้ยเห็นปะ บันเถอะบันเถอะ เร็วตัดไหนๆแล้วตัดต้นไม้นี้ดีกว่า อ่าเฮ้ยขี้เกียจตัดเดี๋ยวฉันเอานี้มาเร็ว มา
มา
ขึ้นไปกินแอปเปิ้ลกันไหมหรือกินกันข้างล่างเอาไหน ขึ้นไปกินหรือกินกันข้างล่าง
กินตรงนี้ อีน้องเก้าอี้
ไปกินแอปเปิลกันสามสองหนึ่ง อืมอร่อย
เอ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ
สัตว์เลี้ยงเขาแป้นต่อมดิแป้นต่อมันดิมากินกันตรงนี้ไหมอะกินแอปเปิลทุกที่เลย เออไม่ไม่ไม่มันดิอันนี้เตียงนอนห้ามกินที่เตียงนอนมาเร็ว
ขอนอนก่อน
มากินแอปเปิลกันมันดิมากินอาหารเช้าเร็ว เด้ ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามากินอาหารเช้ากันสามสองหนึ่ง brunch อืมอร่อยบ้านมินดี้ไปเถอะ มินดี้ทางนี้ เอ้ยกระโดดลงอ่ะแฟนเถอะ จะไปยังไงเออผักบุ้งโคตรเท่
อุ้ย
เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลไปเก็บแอปเปิลเร็วเก็บแอปเปิลสำหรับอาหารเช้ามาเร็ว
แล้วคุณดูดูดู
นี่เก็บแอปเปิลที่เหลือเร็ว
แล้วคุณดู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 
ว้าวชีชนี่มาเก็บแอปเปิลเร็ว ไปไปไปตามนี้ไปนี้เออจะไปยังไงอ่ะ เราเจอใหม่คลิปหน้านะเรารู้ตอนนี้เพราะหลงทางแล้วเพราะ broke ด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ้อบ๊ายบายฉันจะฆ่ากบตัวนี้ถ้าเกิด
ไม่มันดีกดไลค์กด subscribe ถ้าเกิดทุกคนจะช่วยเบบีกบ บ๊ายบาย นี่อย่าเดี๋ยวมาแล้วอย่า อย่า อย่าดิ
ฉันกดแล้วนะ
อย่า